ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เอ่อมาจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการทำเว็บบล็อกนะครับ เว็บบล็อก ของผมนะฮะที่ในสไตล์ของหนุ่ยอินเตอร์นะครับเว็บบล็อกสไตล์หนุ่ยอินเตอร์เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เข้า Google แล้วก็คีย์กศน ตำบลโนนห้อม นะครับก็จะเป็นตัวบนนะครับที่ว่าเป็นนวลห้อม เอ็น เอฟ วี ปาจีน Blogspot นะครับ ก็อันนี้ทำสไตล์ผมนะครับก็คือใช้ ผมจะใช้บล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับในการทำแต่จริงๆเพื่อนๆทำก็ไม่ต้องถึงเยอะเหมือนผมนี้ก็ได้ครับถ้าอาจจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนี่ก็โอเคแล้วนะครับแต่นี้สองตัวหลังนี่ผมเพิ่มขึ้นมาที่หลังนะฮะ ก็ลักษณะของ ของบล็อกนะครับความพิเศษของมันก็คือมันมันเพิ่มอะไรก็ได้นะครับที่อยากจะเพิ่มแล้วก็มันฟรีนะครับมันฟรีไม่ต้องวาง เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ต้องวางเว็บเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องไปเช่าพื้นที่หรือไม่ต้องอะไรเพียงแค่ได้สมัคร Gmail นะครับสมัคร Gmail ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะ อันนี้ครับเป็นห้องสมุดออนไลน์ก็คือเกี่ยวกับตอนนี้ให้เด็กเข้ามา ลิงก์ได้นะครับแล้วก็จะมีห้องสื่อเพื่อพัฒนาตรงนี้ผมมักจะชอบใส่ที่ผมสอนทำอะไรต่างๆไว้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับ อ่าฮะทีนี้เราจะมาลอง ดูที่ว่าถ้าทำแบบนี้มันจะทำยังไง นะครับ นะครับแล้วก็สำหรับเคสวันนี้นะครับเป็นของ
พวกซื้อขายปืนก็มีนะ
กศนตำบลห้วยทับมอนนะครับ ก็วิธีการทำนะครับเราก็จะ เข้าไปล็อกอินก่อน
เขาไม่มีขายแล้วขายปืน
นะครับแต่ก่อนจะล็อกอินนะครับเราต้องมีตัวผู้ช่วยนะครับที่ช่วยสำหรับที่จะทำตัวนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างหัวตัวนี้นะฮะ
ปืนไรเฟิลไงสองสอง
จริงๆแล้วมันมันก็มีคำสั่งอยู่ในของบล็อกนะครับที่จะสร้างสร้างหัวหัวเพจตัวนี้ครับแต่ว่า
ไรเฟิลสอง สี่ก็สองสองก็จริง
ผม ผมชอบแบบสบายๆครับผมก็เลย
มากเปลี่ยนเป็นปืนไรเฟิล
เอามันแปะไว้ที่เว็บตำบลนะครับ เข้าไปที่โนนห้อมนะครับ แล้วมันจะมีตัวช่วยอยู่ทางขวานะครับ เห็นไหมครับ ที่เขียนว่าตัวช่วยเว็บทำบล็อกตัวนี้ครับ ถ้าท่านอันนี้เป็นธีมหัวธีมหัวก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตรงนี้ที่มันลิงก์ไปลิงก์มาเนี่ย แล้วก็ตัวล่างนี่เป็นตัวโน้ตช่วยนะครับ ก็วิธีการก็แค่คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ท่านต้องโหลดตัวนี้มาก่อนนะฮะ ผมเปิดเป็นสาธารณะนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าท่านคลิกปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลด ลงมาทางขวาทางนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ท่านก็แค่เปิดออกมาแล้วก็ นะครับ เปิดออกมาแล้วก็เอาเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ อันนี้อ่ะผมจะทำให้ดูเลยก็ได้ครับ มันจะเป็นตัวนี้ครับ เราจะเอาไว้ใช้นะครับ อ่ะ ผมจะเก็บมันไว้ที่ในโฟลเดอร์ตัวช่วยนะครับ อ่า ตัวช่วยตัวนี้นะครับ เก็บไปแล้วครับ ตัวนี้ครับมันห้อมหนึ่งนะครับ เก็บไว้ เราจะเอาไว้ใช้นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้ครับ โน้ตตัวช่วยนะครับ โน้ตตัวช่วยนี่ผมผมทำไว้สำหรับให้ท่านเข้าใจว่าท่านจะทำลิงก์แบบไหนนะครับ ก็คือ การที่จะไปลิงก์หัวเนี่ย เราจะต้องมี ยู อาร์ แอล ของแต่ละของแต่ละบล็อกนะครับ เพื่อที่จะให้มานั่นนะครับ วิธีการกำหนดของแต่ละบล็อกก็คือ ที่จะไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นนะครับ ก็ จะใช้ อันนี้ตอนสอนเที่ยวก่อนนะครับ ผมไม่ใช้คำว่า พี หนึ่ง นะครับ นะฮะแต่ว่าจริงๆเราต้องพิมพ์เป็นชื่อของตำบลเราลงไปเลยนะครับ ก็คืออันนี้ก็ บางกุ้งนะครับ อันนี้เป็นกศนบางกุ้งนะครับ บางกุ้งหน้าหนึ่งเพจนี้หน้าสองเป็นเพจนี้นะครับ หน้าสามเห็นไหมครับ เป็นแหล่งเรียนรู้หน้าสี่เป็นการหาพื้นฐาน ห้าหกนะฮะเสร็จแล้วตัวนี้จะมีตัวตัวช่วยของเรานี่จะอธิบายไว้นะครับ ว่าเออใส่เป็นหนึ่งแล้วเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ อ่าเราก็โหลดตัวนี้เก็บเข้ามาครับ แค่คลิกเข้าไปทางด้านบนตรงนี้ครับ มันก็จะโหลดมาตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ยฮะ นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เรา จะต้อง ไปดูก่อนนะฮะ ว่าโจทย์ที่เราได้มาวันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ชื่อว่ากศนห้วยทับมอนนะครับ ซึ่งคำว่าห้วยทับมอนเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเป็นเป็นชื่อหัวของเว็บเว็บ เว็บบล็อกของเรานะครับ วิธีการหาก็ง่ายๆครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search เข้าไป ครับ Google นะครับ แล้วก็เอา เข้าไป ตำบลห้วยทับมอน นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียนแบบนี้นะครับ ห้วยทับมอน ห้วยทับมอน ทำไมจะต้องไปหาชื่อตรงนี้นะครับ ยิ่งถ้าท่านหาจากวิกิพีเดียก็จะโอเคมากเลยนะครับ เพราะว่า วิกิพีเดียเนี่ยเขาจะจะบอกรายละเอียดไว้เยอะมาก เขาสะกดของเขาไว้ตรงตัวนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับห้วยทับมอนเนี่ยเขาจะบอก ทำไมต้องเอาจากตัวนี้ไป เพราะว่า ถ้าเอาจากตัวนี้มันจะดีกว่าที่เราแต่งแต่งเองนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นแบบว่าอะไรภาษาที่เขาเปลี่ยนจากภาษาไทยมาเป็นอันนี้ แต่มันอยู่ใน ใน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 แนวของภาษาอังกฤษเขาโดยตรงนะครับ คืออินเตอร์หน่อยนะครับ ไม่ใช่มั่วๆซั่วๆจะไปตั้งชื่อเอาเลยอะไรเงี้ยมันมันมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะมา ชื่อตรงนี้ครับ อย่าเว้นวรรคนะครับ อันนี้เขาที่ในเว็บเขาจะเว้นวรรคเพื่อให้อ่านนะครับ เป็นห้วยทับมอนนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นตัวเล็กซะนะครับ ไม่ใช่สระ ห้วยทับมอน อ่า แต่ตัวบนตัวหน้านี่เป็นตัวใหญ่ก็จะดีนะครับ พอเราได้ห้วยทับมอนปุ๊บแล้วนะครับ เราก็จะ ไปปรับตัวนี้ครับ หน้าแรกนะครับ ไม่ต้องใส่คำว่า พี หนึ่ง นะครับ เราก็ใส่คำว่าห้วยทับมอนลงไปเลย อืม ไม่ใช่ copy เอาตัวนี้มาเพจ เป็นห้วยทับมอนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นหน้าสองนะครับ เราก็ใส่ เป็น พี สอง ห้วยทับมอน เป็นแผนการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ตัวบนเนี่ยมันจะเป็น ลิงก์เว็บไซต์ที่เราจะเอาไว้ ใส่นามบัตรหรือเอาไปใส่ ที่แจ้งให้คนอื่นทราบว่าเว็บไซต์ของกศนห้วยทับมอนอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้เราก็จะใส่ไปให้หมดนะครับ พี สี่ พี สี่ ห้วยทับมอน พี ห้า ห้วยทับมอนนะครับ พี หก ห้วยทับมอนนะครับ เมื่อเรากำหนดตัวนี้มาได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเริ่มสร้างเว็บบล็อกกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าทำด้วย Google เราก็ต้องเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ ไป Google ปุ๊บ เพื่อนเขาได้ส่ง ส่งอีเมลมาให้นะครับ เราก็ต้องไปล็อกอินด้วยอีเมลให้ด้วย Gmail ที่เขาสมัครไว้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ Sign in ที่ตัวนี้ครับ Sign in นะครับ เป็น new account นะครับ ก็ ใส่เข้าลงไปนะครับ อ่าละครับ ทีนี้ก็ใส่ password นะครับ ก็ใส่เข้าไป อ่า เอาละครับ มีการให้ยืนยันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าปกติเขาจะล็อกอินที่ที่ที่คอมของเขานะครับ แต่ตอนนี้เรามาล็อกอินที่อื่นนะครับ แล้วก็ เอ่อนัดนัดอันนี้เบอร์เพื่อนปะ ถูกไหม อ่ะ ถามถาม ถามรหัส ถามรหัสเพื่อน ถามรหัสเพื่อนไหมหน่อย อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเข้าได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่เป็นเมลของเพื่อนเขานะครับ ทีแรกนี่ว่าจะต้องให้ถาม ไม่ต้องครับพอเข้ามาปุ๊บทีนี้นะครับพอหลังจากเข้าตัวนี้มาเราก็จะไปสร้างเริ่มสร้างบล็อกนะครับโดยที่ว่าเราจะพิมพ์คำว่า blogger เข้าไป B L O G G E R นะครับ blogger ตัวนี้แต่ตัวหลังนี่จะไม่นะครับเพราะมันจะเป็นตัวเก่าของผม ผมต้องลบลบมันทิ้งไป จะเป็นบล็อกเกอร์ตัวนี้นะครับ enter อ้าว ลงชื่อเข้าอีกครั้ง อ่าครับ อันนี้เป็นเว็บของคุณจีระว่องไววิริยะนะครับ ก็ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำบล็อกเกอร์เลยนะครับถ้าคนที่เริ่มทำมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็ให้คลิกที่ดำเนินการต่อไปยังบล็อกเกอร์ พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าหน้านี้หน้านี้จะมีชื่อว่า board dash นะครับ board dash นะครับ เป็น board dash นะครับเราก็จะเริ่มสร้างบล็อกใหม่กันนะครับเราจะเริ่มจากบล็อกแรกแต่ว่าอันนี้ที่เราตั้งกันไว้คือเราจะสร้างทั้งหมดหกบล็อกนะครับทำไมต้องแยกเป็นหกบล็อก ทำไมไม่สร้างบล็อกเดียวนะครับการสร้างบล็อกเดียวมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าการที่จะลิงก์หรือจะเพิ่มอะไรต่างๆนานาแล้วก็จัดรูปแบบของบล็อกเนี่ยมันจะยาก นะครับ เหมือนอย่างบางทีเราอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบของบล็อกอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราสร้างหลายๆบล็อกเราจะสามารถเพิ่มอะไรได้มากมายนะครับเรามาเริ่มจากอันแรกกันเราจะสร้างที่หน้าแรกโดยใช้ชื่อตรงนี้นะครับ เราก็จะเริ่มสร้างคลิกที่สร้างบล็อกใหม่ นะครับหัวข้อเห็นไหมครับหัวข้อเขาบอกมาแล้วว่าจะให้สร้างอะไรเราจะใส่คำว่า หน้าแรก ที่อยู่บล็อกนี่แหละครับตัวนี้ครับสำคัญ อันนี้คือเราต้องการที่จะให้บล็อกออกมาชื่อนี้นะครับแต่เราจะใช้แค่ตัวนี้นะครับ ใช้แค่ชื่อตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ Ctrl C Ctrl V เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็น Blogspot ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไป ปุ๊บเขาจะตรวจสอบ ที่อยู่บล็อกนี้สามารถใช้ได้ใช้ได้นะครับเราจะใช้แบบง่าย เพราะเดี๋ยวเราต้องไปปรับปรับธีมมันอีกนะครับแล้วก็คลิกที่สร้างบล็อกนะครับ คลิกตรงนี้ไปจะมี จะเจออยู่สองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือผ่าน อันนี้คือผ่านแต่ถ้าไม่ผ่านมันจะขึ้นเป็นหน้าตัวหุ่นกระป๋อง ของแคลงนะครับ แต่อันนี้ผ่านนะครับพอผ่านมาแล้วเราต้องทำไงคือ อันดับแรกเลยครับด้านซ้ายสุดลงไปที่แม่แบบเลยนะครับ แม่แบบ แม่แบบที่เราเห็นด้านบนจะไม่มีตัวลิงก์เราต้องการเอาตัวลิงก์เข้าให้ใช้คำว่าสำรองกู้คืน แล้วไปเลือกโหลดไฟล์ที่ท่านโหลดมาเก็บตอนแรก นะครับผมโหลดมาแล้วเก็บไว้ที่อะไรครับตัวช่วยใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ครับนอนห้อมหนึ่งนะครับโหลดตัวนี้กด Open แล้วกด Upload พอหลังจากกดอัปโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ต้องรอมัน นะฮะ นะ รูปหน้าตาบอร์ดจะเปลี่ยนไปจะมีหัวด้านบนนี้ให้เห็นเห็นไหมครับ หัวด้านบนนี้เห็นนะครับ แล้วก็มาตรฐานหลังจากที่มาได้ตรงนี้นะครับเราต้องไปที่กำหนดค่าก่อนนะครับ เราจะปรับความกว้างของธีมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วหน้าเพจแรกที่เราใช้กันทั่วไปนะครับคลิกที่รูปแบบนะครับเราอยากจะให้ มีคอลัมน์ทางขวาหรือคอลัมน์ทางซ้ายให้เลือกเอานะครับหรือจะไม่มีคอลัมน์ก็เอาตรงนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วหน้าแรกเราจะมีลิงก์ตัวอื่นมากมายนะครับ ให้เป็นทางขวาตัวนี้ไว้นะครับ พอคลิกตัวนี้เสร็จปุ๊บให้คลิกคำว่าใช้กับบล็อกทางขวา นะครับพอบอกทางขวาเสร็จปุ๊บเขาจะขึ้นว่าใช้แม่แบบแล้ว เราก็ไปปรับความกว้างความกว้างที่ควรจะต้องตั้งไว้คือ หนึ่งพันสองร้อย อ่าจะพอดีนะครับแถบทางขวามันจะมีมันจะมีขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่อยู่ แถบทางขวานี่แล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าจะเอาขนาดไหน ผมจะไว้ที่ประมาณสามร้อยนะครับแถบทางขวา พื้นหลัง เราเปลี่ยนได้นะครับคลิกที่ตรงนี้ มันมีรูปมาให้มากมายเลยให้เลือกนะครับพอเลือกปุ๊บแล้วมันจะเปลี่ยนไปด้านหลังนะครับ ไปสังเกตดูนะครับมันจะเปลี่ยนไปด้านหลังนะฮะ และหรือถ้าไม่พอใจอยากจะ เอาเป็นของตัวเองก็เนี่ยครับอัปโหลดภาพ แล้วก็เลือกไฟล์ภาพขึ้นไป นะครับ บางคนอาจจะชอบเอาหน้าตัวเองเป็น background ข้างหลังนะครับแต่ผมผมไม่ชอบนะ ผมไปนี่นำมาทำนะครับแล้วผมก็จะเอาตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะก็ตัวนี้สวยกว่าเอาตัวนี้นะ เป็นบล็อกตัวนี้นะครับแข็งๆดีดูแข็งแรงเสร็จสิ้นปุ๊บท่านจะเห็นด้านหลังเป็นบล็อก แบบนี้นะครับพอเสร็จตัวนี้ปุ๊บก็ อ่า template ตัวนี้มันจะมีให้เลือกนะครับความความหลากหลายของบล็อกเกอร์คือ คุณคุณสามารถที่จะ เลือกได้ว่าคุณจะเอาเป็นเพจแบบไหนนะครับ แข็งเป็นอ่อนเป็นอะไรมันมันมีให้เลือกเยอะนะครับตรงนี้ท่านก็เลือกเอาแต่อันนี้ผมจะใช้ ตัวนี้ไปก่อนเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานพื้นฐานในการทำนะครับพอหลังจากเลือกอันนั้นเสร็จปุ๊บต้องคลิกคำว่าใช้กับบล็อกด้วยนะครับแล้วก็กลับสู่บล็อกเกอร์ นะครับ กลับสู่บล็อกเกอร์ปุ๊บนะฮะ เราก็จะไปดูที่ว่าเราสร้างไว้ยังไง board dash คือตัวแก้นะครับส่วนดูบล็อกนี่คือเป็นเว็บที่ใช้สำหรับโชว์นะครับหน้าแรกมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วคำว่าหน้าแรกตรงนี้เราควรจะใส่เป็นอะไรครับกศน ตำบลต่างๆที่เราจะใช้นะครับวิธีแก้ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ หน้าแรกนะครับก็จะแก้ไข ใส่ชื่อเข้าไปเป็น เป็นกศน กศนตำบลตำบลห้วยทับมอน ก็จะตัวนี้ใส่เข้าไป อ๋อ วางก่อน ผมแก้ไขนะครับ ไม่ใช่หน้าแรก ก๊อปไม่มา ก๊อปปี้ เป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับ คำอธิบายตรงนี้นะครับผมก็จะชอบใส่ว่าใช้สำหรับ อ่านะครับ ใส่ไปสักนิดนึงนะครับไปแก้ตัวนี้ พอเสร็จแล้วก็ไปดูครับไปดูบอก เห็นไหมครับด้านบนจะเป็นกศนห้วยทับมอนนะครับ สีรูปตัวนี้มันเลอะไปไหมเลอะหรือชอบหรือไม่ชอบมัน เลือกได้นะครับเราก็จะเลือกได้ ถ้าไม่ชอบอ่ะก็กลับไปแก้ที่ตัว แม่แบบนะครับ ที่แม่แบบนะครับไปกำหนดค่าครับ โอเคมันตัวนี้ไม่ไม่ติด ใช้แม่แบบแล้วนะครับ เปลี่ยนพื้นหลังนิดนึง ไม่ชัด โอเคตัวนี้น่าจะชัดกว่า เราจะกลับสู่บล็อกนะครับ ก็ไปดูด้านบนโอเคไหมครับจะเห็นหัวตัวนี้ไปตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปแก้ทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะได้แล้วนะครับเป็นหน้าเพจแรกนะครับ หน้าเพจแรก ก็เราจะก๊อปตรงนี้นะครับแล้วก็ เราจะลองไปวางดูว่ามันจะเหมือนกับตัวนี้ไหมนะครับ อ่ะเป็นห้วยทับมอนแต่ว่าเฮดตัวหน้ามันจะเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตามเขานะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วจะไปทำ บล็อกที่สองนะครับ บล็อกนี้ก็เท่ากับว่าเสร็จ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ เราก็จะกลับไปที่บอร์ดแดชนะครับ ก็เริ่มสร้างบล็อกตัวที่สองนะครับบล็อกตัวที่สองครับหัวข้อเราจะใช้ชื่อว่าอะไร การเรียนรู้ด้วยตนเอง เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะใช้เป็น พี สอง นะครับ ใช้ได้ เราเลือกแบบง่ายไปเลย สร้างบล็อก ผ่านไหม โอเค ผ่าน ผ่านปุ๊บ พอเข้ามาทุกบล็อกเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ไปที่แม่แบบครับ เลือกไฟล์ตัวเดิม ตัวนี้ขึ้นมา อัปโหลด ที่ที่ทำให้ไว้นี่คือมันจะได้แบบง่ายๆครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากหาอะไรที่มันวุ่นวาย แต่ถ้าบางคนเก่งแล้วก็ใช้ใช้ชุดคำสั่งจากตัว Gadget ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมารูปแบบนี้เหมือนกัน เราก็ไปกำหนดค่าเหมือนเดิมครับ เราจะต้อง ต้องปรับปรับแต่งนะครับ รูปแบบนะครับ ถ้าเราจะใช้แบบนี้เราก็เลือกแบบนี้นะครับ คลิกใช้กระบอกครับ แล้วก็ไปปรับความกว้าง ปรับความกว้างเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสองร้อย ใช้กระบอก กลับสู่บล็อก รูปแบบขวาไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้เราต้องกลับไปอีกนิดนึง เช็คกับ template อ่า มันจะขึ้น ถ้ามันเซฟเสร็จมันจะใช้คำว่าขึ้นใช้กับแม่แบบนะครับ นี่พื้นหลังนะครับ แล้วก็ ถ้าเลือกจะใช้เหมือนกันก็เลือกเลือกอันเดียวกันไปเลยนะครับ ผมก็จะเลือกอันเดียวให้เขาไปเลย อย่าลืมคลิกที่ตรงนี้ครับ ใช้บล็อกปุ๊บ แล้วก็กลับสู่บล็อกเกอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูบล็อกที่ตัวนี้ครับ คลิกดูบล็อก ปุ๊บ เห็นไหมครับ แผนการเรียนรู้ตัวเองเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้องก๊อปตัวนี้ไปใส่นะครับ จะสังเกตว่า head ตัวใหญ่จะถูกเปลี่ยนไปนะฮะ เราก็ต้อง copy นะครับ คัดลอก แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ตัวนี้ครับ แล้วก็วางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ที่เราจะรู้แต่ละอันแต่ละบล็อกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรวมกันนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะกลับไปที่บอร์ดแดชเหมือนกันครับ แล้วก็ไปทำตัวที่สามนะครับ อันนี้จะเร็วขึ้นนะครับ ผมจะทำให้มันเร็วขึ้น สำหรับแหล่งเรียนรู้ของของกศนเราทำไมต้องมีบอร์ดตัวนี้ครับ ก็คือ ยังไงเราก็ต้องหาใส่เข้าไปนะครับ ใช้ได้ปุ๊บก็ลงไปตัวล่างครับสร้างบล็อก อ่าเห็นไหมครับ คุณจะต้องเจอปัญหานี้แน่นอนก็คือว่าหน้าที่คุณร้องขอไม่ถูกต้องนะครับ นะฮะ เราก็ไม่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 มีอะไรมากมายครับเราก็จะกลับไป ที่ตัวสร้างบล็อกใหม่นะครับ refresh สักหนึ่งครั้ง กับที่หน้าบอร์ดแดนนะครับแล้วก็ refresh หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็สร้างบล็อกใหม่ ไม่ขึ้นนะฮะ ลองอีกครั้ง ถ้าเกิดกรณีนี้ทำสักสองสามครั้งแล้วมันไม่เข้านะครับ ผมก็จะใช้โทรศัพท์มือถือในการต่อเน็ตเข้ามาสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเลี่ยงเลี่ยงมันออกไปนะครับความหมายความหมายที่ที่มันเข้าไม่ได้ตรงนี้นะครับท่านจะต้องเจอกันอยู่แล้ว มันมันเหมือนกับเขามองว่าเรากำลังสร้างสแปมเมลหรืออะไรสักอย่างนึง โอเคครับ Wi-Fi ผมจะเปิด Wi-Fi โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ให้มันขึ้นมา โอเคสักทีอ่าขึ้นมาครับ ตัวนี้ แล้วก็ connect ไป นะครับพอติดแล้วครับ เอาละ เดี๋ยวจะลอง ลองสร้างบล็อกต่อนะครับ ตรงนี้จะจะแค่ครั้งเดียวครับแต่ถ้าสร้างเป็นบล็อกเสร็จหมดแล้วทีนี้ก็จะเข้าแก้ได้เลยนะครับเอาละครับหลังจากที่ต่อ ต่อ Wi-Fi โทรศัพท์แล้วนะครับต่อ Wi-Fi โทรศัพท์แล้วเราก็จะเข้ามาทำตัวนี้กันดู นี่เป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะ ตรวจสอบผ่านชื่อนี้ไม่มีคนใช้นะครับ ก็สร้างบล็อกไป เห็นว่ามันขึ้นตรงนี้นะครับ
คุยกับพี่อะ
เอาละถ้าไปถึงประมาณนี้ผ่านนะครับก็ จะต้องทำเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมาแก้นะครับผมจะต้องกลับไป สร้างบล็อกให้หมดก่อนทีเดียวนะครับ
อืมกำลังดู เพื่อน บอกว่ากูไม่แคร์